โน่ มาพี่มาพี่
ไปจ้างเขาไปจ้างกระดูก
เขาโค้งกันหมดแล้ว สบายดีพี่น้อง
อยู่โต๊ะนั่นเป็นหยัง
ลงนั่งพื้นลงนั่งพื้น
ลงนั่งลุมลงนั่งลุมเป็นแถว
เป็นแถว
เออปีหน้าใส่กัน สองทาง
กินนาพัน
เออปีหน้าใส่กันนั่นน่ะแล้ว
กินนาแต่กันขึ้นเลยไป
ลงนั่งลุมลูกเออ
อย่านั่งใกล้กันหลาย เบิดจุดนี้
หัวดังเด้อหัวดังไปก่อนเดียว
แม่ แม่กับเจ๊ลงมา
เออลงไปดังน้ำเขา
นี่แฮะ ไปนั่นหนาทางนั่น
หันกินเนี่ยระเบียงไประเบียงมันบ่
ระเบียงใครระเบียงมันอีกแถวหนึ่งกับเครื่องกลาง ออกเยอะ
เออพูดแล้ว
เออให้เขาหันหน้าออก เออ
ทงไผอยู่เทิงน่ะเฮ้ย
ถงเอาลงมาเมียนลุมก่อน
ไปไว้โต๊ะหิน
เร็วไปปลดถงปลดถง
โต๊ะหิน
โอ้โอ้โอ้ โอ้
ลงกระเป๋าเด้อ
โอ้ยเข้าบ่ลงดอก คอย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 
ท่านอยู่ดอกลูกในที่ลูกเอ้ย
ไปขึ้นมานี่ เออเออ
ปีหน้าเข้ามานี่ เออปีหน้าเข้ามาแล้วก็คนนั้นก็ปีนเข้าหัน แล้วก็ปีนเข้าหันเข้าเมืองนั้นเออ
นั่งอยู่กลางน้ำ อยู่กลางกับปินหนาหากัน
อยู่กลางก็มีอยู่กลางกันนั่งก็ได้เออ
กลางกับหันหน้าหากัน
บ้านเขานี่ไว้นาเขานี่
บาดีปลาลูกหรือไหม
สบายดีป่าลูก
ใช้โทรศัพท์ไป ของลุงกี้บ่โทรศัพท์ลุงกี้บ่นี่
อยู่กลางเออหันหน้าเข้ากลางเออนั่นแล้ว
เออ
โอ้ยน้ำกัน
ขอบคุณคนอยากจะดีเด้อที่เลี้ยงเด็กๆเนาะ
โอ้ยมานั่งคนหางนั่นนี่นั่น พร้อมนั่งลงนั่งลงแกนทงน่ะ
สบายดี สบายดีเดือน
มาทงน่ะลูกพี่ไปมันใหญ่มึงนี่ บอกให้เอาธงลงไปปลดไว้ดูอีนาย
สบายดีปะลุงเนาะ คือบุคุณหนาวะมาใหม่บ่ หึ มาใหม่บ่
ไอหิวสีมือเขิน
ห้วย หิวเบิด
อยากสีมือเขิน
เออเขานั่งกันนี่บ่
ไอ้บ่อยากเอามือลง
เด็กเสิร์ฟ กำลังพวกหันน่ะ
ไอ้บ่อยากเอามือลง กาวลงสนาม
หันหน้ามาหันหน้ามาทีนะ
ลมเนาะเดี๋ยวหอนเดียว ผู้มึงดูผู้ลมกันโอ้ย มาขึ้นนะแม่ฮะ
นั่งดีๆลูก
แบ่งเป็นโรงทานเล็กน้อยที่2,000 บาทเนาะขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีกันนะ แบ่งให้เล็กน้อยกินน้ำ แม่กำลังเบาเองมา
ลิ้นนี่มันเบิดขวดโลดเยอะลิ้นมันเบิดขวดโลด มันจึงบ่นะ ไปเด้อแม่หนูกินนะแม่
น้ำกินนะฮะ
ทางนี้ธุรกิจ
เอามาอีกเนี่ยจานน่ะ มันบ่ถั่วก็ได้นี่นะ อาจารย์เนี่ย จานหน่อยมา มามามา
เอ้า บากไก่กูก็ระบาดดักเคียนเถอะดอก น้อยก็บ่ขึ้น บ่ขึ้นนั่ง
อาจารย์มาแบ่งอีกนะมันบ่ถั่วกันนี่ โอ้โหเฮ้ยนะครูทนก่อน
กำลังไปเอา
ถึงกลางลงไปแล้วนี่
ลงจานหนึ่ง
น่าอย่าย่อการพูดทางนั้นเห็นบ่
หันไป
หันทางนั้น
มันสูงทางนั้น
มันบ่ถั่วกันได้นี่
อ่า
ไปไว้แล้วเขายุงหัวกัน
บ่
นี่ว่าไอ้โน่ไปกองน้ำสร้างคนน้ำ
อยู่แจ้คุณ
แล้วมันแก่น้ำเด้
เป็นก้อนแจ้งงานเลย
แล้วโน่อาจารย์มันเนี่ย
ถั่วแล้ว
ตกเลย อันนี้แน่บองกรตก
อันนี้มันก็นั่งมึนตาลูกโลกเป็นยังไงกินนะ
ขายังไม่ได้ลงโต
ทางนี้ท้องสวยแล้วได้อ่ะ
ยัง
ได้นี่มาแบ่งเอาทางนี้
แบ่งก็แม่กู้ ไม่อยากกระจกตาน่ะ
พอดีเต็มตูบเลย อือฮึ
ได้แล้วเครื่องกลางแบ่งน้ำจิ้มไปทางนั้นแน่
ปูอัดนะแกะออกมันมีถุงยาง
บ่ถึงแก้วสู้
นี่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 เชิงนี้ละไม่ใหญ่ลงนี้แล้ว เออตัวนั้นเอาไปผุนมวยเออเอาไปขางนั่น
จ้ำตัวนี้
เออ
เออเอาเขาวางนั่นเออ
กินกินอย่าหวดกันอย่าหวดกัน เออ กินน้ำได้อี
กินน้ำกัน ไปดูดนม
ยืนกินแล้วเด้อบ่แม่นสิยืนกลืนน้ำลายน้ำข้าวซื่อ
แม่อยู่ใช้พี่แม่อยู่พี่ลูกพี่
ๆสร้างน้อย
ใช่ น้องจะไปมาบ่
นอกนี่
อืม
มันสิไปกินแต่ลูก
อีกก็เบิ่งอันเบิ่งลูกนั่นเด้อเด้อลูกกับแม่เขายืนอยู่ค่ะ
ทางใดมันเบิดก่อนกะแบ่งกัน
สีเหลืองมัน
ปูอัดนะแสบบ่
ให้แม่ลอง
บ่
ถ้าเป็นผู้อัดสดให้แซ่บ
นี่ใส่เบิ่ง
มันบ่ได้สมนะว่าตัวสีเหลืองอะสีแม่
มันแฉะบ่
อีอย่าแนมชมอันหนึ่ง
มันหอม
สีเหลืองมันบ่กินวะ
มันหอม
เอาบ่
เฮ้ยตกไงหลังจะเด้อ
เออจ้ำจ้ำแล้วก็สั้น
มาเฮ้ยนะ
สั้นขึ้น
พี่น้องออกมานะ
ดาว น้ำยอง น้ำยองมาเด้อกิน
นี่ของไผ่นี่
ไปได้มันแก่นได้
บ่ต้องเอาใส่มันสิความ เขากินแล้วอย่างเขาลงไปเอา อย่ามันขวำใส่เขา
ยาย
เอออย่ามันขวำใส่เขา
นี่ตั้งพี่ ดูถ้ากันกินแล้วก็ตั้งวางในมันจะบ่นั่น กินก่อน หูกินเร็วๆเออปาน เออเปิ้ล
ไปบีมันอย่าไป
จอกมันกินแล้วถิ่มขยะเด้อ นี่นะ หึ ของข่อย
อายุตาล
แซ่บบ่
ยังอยู่บ่ลูกศิษย์
ผู้ใดยังบ่ทันได้
แม่ทางไหนกูนะอีแม่
บ่อันใหญ่ๆนี่ก็แซ่บบ่นี่เบิ่ง
เปิดไปเอามาอีกแน่บ่หูกัน
ไอ้น้อย
อืม ก็ใหญ่ก็แซ่บ
ไอ้พาโลกออกนะ เขาให้กิน
กินมันเบิดเด้อน้ำเด้อ อย่าพากันถอกถิ่มเด้
ขอบใจนะแม่
นี่ทั้งกลางเบิดแล้ว
บ่ได้ชมแล้วว่า เจ้าติ้งกับซิม
ไป
บ่ได้ชมแล้วว่าบัว
เขาขายน้ำ น้ำแพ็ค
อันนี้น้ำแพ็ค แม่ น้ำแพ็ค
ข้าวเว้นเผ็ด
เด้อ น้ำเด้อ
อันนี้
อีหยังอันนี้นะ
บุลงมาแม่
อีหยังอันนี้นะ
ตัวใหญ่นี่แซ่บ
ทางกลางเขาคือเบิดหรือบ่ เอามาสองรอบเบิด กินเอาไว้ใน บ่ ทางกลางเขาไว้บ่ บ่ เขาสองคนสองฝั่งอันนี้ อันนี้มันฝั่งเดียว มันเลยอันเหลือ
กินได้ไหมหนู
เบิดว่าถึงการนะ แบ่งเข้าไป
อันนี้ปูอัดเนี่ย
ตรงกลางเบิดแล้วค่ะ ลูกชิ้นเบิดแล้ว แบ่งไป
กินอันเดียวหนูแหละอันนี้นะ
มันบ่แซ่บบ่
ก็ได้กินสองนะ
หึ ตัวใดแซ่บกว่าหมู่
ก็ได้กินสองนะ บ่ใช่เปล่า
อยู่กลางนะเขาสองแถว ข้างนอกมันแถวเดียว มันยัง
กับอันนี้บัดนี้
เออ ปูอัดนี่เข้ามาเนาะ
มันหอม มันหอม
โอ้ย
ดู
แย่งลูกขอ
เอาให้ก้นใหม่นะแม่น้อย อีบุ มันก็หิวเพราะอีบุเนาะ
อันนั้นเด้จ้ะ
ปาด เข้าขอจานใหม่บัดนี้
ส่งคืนจานมันเบิด
บ่ ก็ได้
กินเอาไว้ในเบิ้ล กัดใส่ กัดใส่ลูก
นี่อันใหญ่ๆ เห็นก็แซ่บ